สวัสดีครับ ผมตะวันนะครับ วันนี้เรามาพบกับวิธีการสร้างได้จากการทำธุรกิจ OrganoGold นะครับผม วันนี้ครับระยะเวลา สี่ ปีครับที่ผ่านมาจาก การทำ OrganoGold ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้เปิดเป็นประเทศ ยี่สิบแปด แล้วครับ ดีใจมากๆครับสำหรับคนไทย ตอนนี้ครับ OrganoGold เปิดทำธุรกิจที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มซื้อสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันสิบสาม เนี่ยครับ ไม่กี่วันนี้เอง คราวนี้ครับมาดูว่าทำไมคนถึงตื่นตัวแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจ OrganoGold กันมากมาย เพราะวันนี้ครับ OrganoGold ครับมีภาพผู้ที่สำเร็จชัดเจน สี่ ปีที่ผ่านมานี้ครับที่เปิดทำธุรกิจจากต่างประเทศก่อนที่จะเข้าประเทศไทย OrganoGold ครับมียอดขายตอนนี้นะครับล่าสุดปี สองพันสิบสอง นี่ พุ่งทะลุเกินหมื่นล้านไปแล้วครับ เดือนหนึ่งนี่ก็มากกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน แล้ว OrganoGold ครับสร้างคนที่เป็นนักธุรกิจในโลก เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย ติดหนึ่ง ในสิบเนี่ยนะครับมีของเราเนี่ยติดถึงห้าคนครับนะครับ แล้วอันดับหนึ่งครับเป็นของ OrganoGold ครับก็คือคุณฮอตตันบัต ตอนนี้รับรายได้มากกว่า สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนไปแล้วครับ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะนั้นครับวันนี้ครับ ไม่ต้องไปที่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงมีนักธุรกิจที่ประเทศไทยครับที่รอทำธุรกิจ OrganoGold เนี่ยมากกว่าหนึ่งปี ธุรกิจ OrganoGold นะครับเราทำธุรกิจที่เรียกว่าแผนการตลาดแบบ binary แผนการตลาดแบบ binary หมายความว่าวันนี้เนี่ย บริษัทบอกว่าไม่ว่าเราจะรู้จักคน ห้า คน สิบ คน หรือว่าเป็นร้อยคนก็แต่ แต่เราก็สามารถสร้างทีมหรือว่าบริหารทีมได้เพียงแค่สองทีมเท่านั้นครับ หรือว่าเราสามารถนำคนมาติดตัวได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับ มาดูโครงสร้างการจ่ายรายได้ของ OrganoGold กันนะครับ OrganoGold แบ่งกลุ่มคนที่จ่ายได้กับเราเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ วันนี้ตัวเราเองนะครับ รู้จักใครแนะนำใครมานะครับสองคนแรกเท่านั้นเขาจะติดตัวเรา ยกตัวอย่างให้เป็น A กับ B ถ้า A กับ B ครับซื้อกินซื้อใช้หรือว่าตัดสินใจทำธุรกิจ OrganoGold นะครับบริษัทก็ปันผลให้กับเรา กลุ่มคนนี้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มคนกลุ่มที่หนึ่ง ที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา มาดูต่อครับถ้า A กับ B ครับแนะนำ ต่อลงมานะครับสองคนเหมือนกัน เขาสามารถติดตัวได้เพียงแค่สองคนนะครับ ยกตัวอย่างให้เป็นในหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แล้วกัน สี่คนนี้ครับเราอาจจะไม่รู้จักก็ได้ แต่ถ้าสี่คนนี้ครับซื้อกินซื้อใช้หรือว่าตัดสินใจทำธุรกิจ OrganoGold บริษัทก็ปันผลให้กับ A ครับแล้วก็ปันผลให้กับ B และที่สำคัญครับ บริษัทก็ปันผลให้กับเราด้วยถึงแม้เราจะไม่รู้จักก็ตาม กลุ่มคนกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคนกลุ่มที่สองครับ เรามาดูกันต่อครับวันนี้ครับตัวเราเองรู้จักกับบริษัทออร์กาโนได้ ตัวเราเองก็ต้องมีใครครับ ผู้แนะนำนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับตามเงื่อนไขหรือว่าตามกฎของบริษัทบริษัทว่าทำธุรกิจได้เพียงแค่สองสายงานเพราะนั้นผู้แนะนำเขาก็ติดตัวได้เพียงกี่คนครับ สองคนเช่นกันครับ และถ้าเขาเจอคนที่สามมาแล้วครับเขาติดตัวได้ไหมครับ ไม่ได้ ถ้าเขาติดตัวไม่ได้ครับเขาต้องโยนลงมาข้างล่างครับ เป็น บังคับสายงานนะครับต้องโยนลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นคนที่สามเนี่ยที่อยู่ใต้สายงานของ คนทั้งหมดนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเลยแต่ถ้าคนที่สามนี้ตัดสินใจทำธุรกิจหรือว่าซื้อกินซื้อใช้ครับ บริษัทก็ปันผลให้กับทุกๆคนเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่มคนกลุ่มที่สามนะครับที่สร้างรายได้ให้กับเรา แน่นอนครับวันนี้บริษัท OrganoGold ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างนี้เราทำเพียงแค่สองสายงานสองทีมเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างครับโครงสร้างเราจะมีแต่โตขึ้นเรื่อยๆครับ ครับหลังจากที่เราเข้าใจโครงสร้างการจ่ายได้แล้วคราวนี้เรามาดูวิธีการปันผลของบริษัท OrganoGold ว่าแผนการตลาดของเราเนี่ยมันดีขนาดไหนถึงทำให้คนมีรายได้หลายสิบล้านกันแล้วก็สร้างคนที่รับรายได้สูงสุดของโลกไปแล้วนะครับโอเคเราเริ่มต้นกันที่วันนี้ OrganoGold ครับมีค่าสมัครสมาชิกครับหกร้อยบาท แต่ในค่าสมัครสมาชิกหกร้อยบาทนี่นะครับเราจะมีคู่มือทำธุรกิจให้ครบทุกอย่างและมีเว็บไซต์ขยายงานส่วนตัวให้และที่สำคัญครับเราสมัครครับครั้งเดียวเราสามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลกครับ worldwide นะครับ โอเคมาเราดูครับรายได้ทางที่หนึ่งของเราครับเขาเรียกว่ากำไรขายปลีก กำไรขายปลีกเนี่ยบริษัทให้เรา ห้าสิบถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยกตัวอย่างกาแฟดำหนึ่งซองเนี่ยราคาสิบสามบาทเราสามารถไปขายถ้าเป็นแบรนด์ยี่ห้ออื่นร้านกาแฟอื่นเนี่ยขายแก้วละ ห้าสิบหกสิบ ถ้าเราขายแก้วละยี่สิบหกบาทมันคือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วครับโอเคนะครับนี่ในเรื่องของกำไรขายปลีก โอเคครับรายได้ทางที่สองเขาเรียกว่า Fast Track Bonus หรือค่าแนะนำนะครับวันนี้ครับเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจ OrganoGold นะครับเราสมัครหกร้อยบาทเสร็จแล้ว เราสามารถเลือกแพ็กเกจในการลงทุนได้แพ็กเกจที่หนึ่งเขาเรียกแพ็กเกจบอนลงทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับแพ็กเกจที่สองคือแพ็กเกจ Silver ลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท แพ็กเกจที่สามคือแพ็กเกจ Gold ครับใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทการลงทุนนี่เป็นการลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ตำแหน่งเป็นตัวชี้วัดรายได้ตำแหน่งน้อยรายได้ก็น้อยถ้าตำแหน่งมากรายได้ก็มากครับเราย้อนกลับมาที่ค่าแนะนำถ้าวันนี้ครับเราเองแนะนำคนมาเป็นตำแหน่งบอนบริษัทให้เราทันทีครับห้าร้อยบาท ถ้าแนะนำคนเป็นตำแหน่ง Silver ครับบริษัทให้เราทันทีครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าแนะนำคนเป็นตำแหน่ง Gold ครับบริษัทให้เราทันทีครับ สามพันห้าร้อย บาท วันนี้เราจะแนะนำกี่คนก็ได้ครับบริษัทจ่ายให้เต็มที่ โอเคครับ เรามาดูรายได้ทางที่สามกัน รายได้ที่สามนี้เขาเรียกว่า Duo Team นะครับ Duo Team นี่อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังตอนแรกครับในเรื่องของโครงสร้างการจ่ายรายได้วันนี้โครงสร้างการจ่ายรายได้ของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีมซ้ายกับทีมขวาเพราะนั้นครับเราจะมานำคำนวณในข้อนี้กัน เรามาเริ่มต้นที่แพ็กเกจบอลถ้าวันนี้เราตัดสินใจลงทุนในแพ็กเกจบอลบริษัทว่าบริษัทจ่ายข้อนี้ให้กับเรานะครับจากการ balance ของทั้งสองทีมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าวันนี้เรามีทีมซ้ายนะครับและก็ทีมขวา ทีมซ้ายจะมีคนห้าคนสิบคนหรือเป็นร้อยเป็นพันคนก็แล้วแต่แต่ว่าบริษัทสามารถเก็บรวบรวมคะแนนฝั่งซ้ายแล้วก็รวบรวมคะแนนฝั่งขวาแล้วก็คำนวณให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากคะแนนภายใต้องค์กรเรา แต่วันนี้ครับถ้าเราเป็นบอลครับบริษัทจ่ายให้เราได้สูงสุดต่อวะต่อสัปดาห์ก็คือห้าร้อยเหรียญครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อสัปดาห์ครับ ถ้าเป็นรายเดือนนะครับก็อยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อเดือนครับ ยกตัวอย่างว่าถ้า สัปดาห์นี้เราสามารถรับรายได้ถึง หนึ่งพัน เหรียญบริษัทก็จ่ายให้ได้เพียงแค่ห้าร้อยเหรียญครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเพราะเราเป็นแค่ตำแหน่งบอล แต่ถ้าเราอยากได้รายได้มากกว่านั้นครับตัวเองต้องเป็นที่ตำแหน่ง Silver ครับ <coughs> เพราะตำแหน่ง Silver ครับบริษัทว่าบริษัทคำนวณทีมเดิมครับก็คือทีมซ้ายและก็ทีมขวากลุ่มคนกลุ่มเดิมครับแต่บริษัทเพิ่มเพดานการจ่ายให้เราครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการ balance ทั้งสองทีม และบริษัทเพิ่มเพดานการรับรายได้ให้เราสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ ต่อสัปดาห์ครับถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สามหมื่น บาทครับ เดือนหนึ่งก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ต่อเดือน แต่ว่า ถ้าสัปดาห์นี้เนี่ย เราสามารถรับรายได้ได้ถึง สองพัน เหรียญบริษัทก็จ่ายให้เราได้แค่พันเหรียญเท่านั้นครับตามเงื่อนไขบริษัทถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นตัวเราเองต้องเป็นตำแหน่ง Gold ครับ เพราะเป็นตำแหน่ง Gold ครับบริษัทจ่าย balance ทีมให้เราอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และใช้ทีมเดิมครับก็คือทีมซ้ายกับทีมขวาของเราทีมเดิมครับ มาคำนวณการจ่ายรายได้ให้แต่ว่าถ้าเป็น Gold ครับเราสามารถรับรายได้ได้สูงสุดถึง เก้า ล้าน บาทต่อเดือน ตามตำแหน่งของบริษัทขึ้นไป รายได้ข้อนี้ครับรับเป็นรายได้ทุกๆสัปดาห์ครับ รายได้ทางต่อไปครับ เป็นรายได้ทางที่สี่ เขาเรียกว่า Uni Level Uni Level คือการกลับมาซื้อซ้ำภายใต้องค์กรของเรา นะครับ บริษัทจ่ายให้เราลึกทั้งหมดเก้าชั้น มาดูกันว่าในแต่ชั้นจ่ายอย่างไรบ้าง วันนี้คนที่เราแนะนำโดยตรงเขาเรียกว่า เจนที่หนึ่งของเราหรือว่าชั้นลูกของเรานั่นเอง นะครับบริษัทจะจ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทจ่ายลงไปอย่างนี้เป็นเจนลงไปเรื่อยๆทั้งหมดเก้าชั้นเก้า generation นั่นเอง เจนที่หนึ่งถึงเจนที่สามบริษัทจ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เจนที่สี่ ห้าบริษัทจ่ายให้เรา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เจนที่หกกับเจนที่เจ็ดบริษัทจ่ายให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เจนที่แปดครับจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ เจนสุดท้ายครับเจนที่เก้า จ่ายให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ และที่สำคัญครับยกตัวอย่างว่าเกิดชั้นที่ห้าชั้นที่หกของเราไม่ work ขึ้นมาทำยังไง OrganoGold เรามีแผนแบบ roll up ครับ คำว่า roll up หมายความว่าถ้าชั้นที่ห้าชั้นที่หกไม่ work ครับเขาจะดันชั้นที่เจ็ดชั้นที่แปดขึ้นมาเป็นห้า หกแทนครับ แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆครับให้เต็มครบทุกชั้นโดยที่ไม่มีชั้นไหนว่างเลยเพราะนั้นครับการจ่ายแบบนี้เป็นถือว่าเป็นการจ่ายแบบสุดยอดมากๆ จ่ายลึกทั้งหมดเก้าชั้นแบบ Infinity ไม่มีขีดจำกัด นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าวันนี้ถ้าเรามีคนหนึ่งร้อยคน ดื่มกาแฟของเรากันนะครับเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น หนึ่งร้อยคนดื่มกาแฟ หนึ่งพัน บาทครับเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ต่อเดือนนะครับ บริษัทจะจ่ายให้เราทันทีครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของ หนึ่งแสน เป็นเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือนครับ เราสามารถรับไปได้อย่างนี้ทุกๆเดือน แต่ถ้าหนึ่งร้อยคนนี้เขาไม่ดื่มกันคนละ หนึ่งพัน ละครับ ถ้าหนึ่งร้อยคนนี้เขาดื่มกาแฟของเราคนละ สามพัน บาทต่อเดือนละ จาก ห้าพัน นี้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันทีนะครับ เห็นหรือยังครับสุดยอดมากๆข้อนี้ และยกตัวอย่างครับถ้าไม่ใช่หนึ่งร้อยคนนะครับต่อไปทีมงานโตขึ้นเรื่อยๆครับเป็น หนึ่งพัน คนดื่มคนละ สามพัน บาทแล้วครับ เพราะนั้นข้อนี้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยครับเพราะวันนี้ที่ต่างประเทศครับคนอเมริกาดื่มกาแฟวันหนึ่งเป็นล้านๆแก้วนะครับ เพราะนั้นวันนี้ OrganoGold เราเพียงต้องการแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายกาแฟทั่วโลกครับ วันนี้ครับคุณฮอตตันบาทครับรับรายได้ข้อนี้ครับมากกว่าสิบล้านบาทต่อเดือนสุดยอดมากๆครับสำหรับข้อนี้ รายได้ข้อต่อไปครับเป็นรายได้ทางที่ห้าเขาเรียกว่า matching uni level ครับ matching uni level จ่ายอย่างไรนะครับวันนี้ matching uni level จ่ายอย่างนี้ครับวันนี้เริ่มต้นจากตัวเราครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า uni level เนี่ยเรามีทั้งหมด เก้า ชั้นชั้นที่หนึ่งนี่คือชั้นลูกของเราบริษัทจ่ายให้อย่างนี้ครับถ้าลูกของเราเนี่ยนะครับหรือว่าเจนหนึ่งของเราเนี่ยมีรายได้จาก uni level ข้อเมื่อกี้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ บริษัทจ่ายให้เราด้วยจ่ายให้อย่างไรยกตัวอย่างว่าลูกเรามีรายได้จากข้อเมื่อกี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท บริษัทว่าบริษัทจ่ายให้เราทันทีครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินอยู่ที่ สองพัน บาทครับ ต่อเดือนโอนเข้าบัญชีธนาคารเราครับ ถ้าเรามีลูกสิบคนล่ะครับสิบคนได้คนละ หนึ่งหมื่น เพราะนั้นเราได้ สองพัน คูณสิบคนครับ เดือนละ สองหมื่น บาทเรารับทันทีครับข้อนี้ ยังไม่พอครับลูกเราไปแนะนำต่อครับเป็นเจนสองของเราก็คือหลานเรานั่นเอง หลานเรามีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ <coughs> บริษัทบอกว่าบริษัทจ่ายให้เราด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอนเข้าบัญชีธนาคารเราทันทีครับหลานเราไม่ได้หมื่นหนึ่งเราได้ด้วยพันหนึ่ง หลานมีได้แสนหนึ่งเราได้ด้วยหมื่นหนึ่งไม่พอครับหลานเราไปแนะนำต่อครับเป็นเหลนเรา เหลนเรามีรายได้เท่าไหร่ก็แต่บริษัทให้เราอีกครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอนเข้าบัญชีธนาคารเรา และยังไม่พอครับบริษัทให้เราอีกครับ ถ้าเหลนไปแนะนำต่อครับเป็นชั้นโหลน โหลนเรามีรายได้เท่าไหร่ก็แต่ บริษัทก็ให้เราอีกครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆครับ ข้อนี้ ดูดีนะครับ บริษัทจ่ายให้เราสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูรายได้ข้อต่อไปครับ เป็นรายได้ทางที่หก เขาเรียกว่ารายได้ leadership ครับ การที่เราจะมีสิทธิ์รับรายได้ในข้อนี้เนี่ย ตัวเองจะต้องเริ่มจากแพ็กเกจ Gold ก่อนครับ เราเริ่มจากแพ็กเกจ Gold แล้วเราก็พัฒนาตัวเอง พัฒนาองค์กรของเราเนี่ยให้ขึ้นตำแหน่งของบริษัท ตำแหน่งแรกของบริษัทเราเลยนะครับ ก็คือตำแหน่ง Sapphire ครับ Sapphire แล้วก็มาเป็นตำแหน่ง Ruby ครับ Ruby ก็มาเป็น Emerald Emerald แล้วก็มาเป็น Diamond ครับ จริงๆแล้วยังมี Diamond แล้วก็มี Blue Diamond แล้วก็ลงไปอีกเรื่อยๆครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงแค่ Diamond ก่อน เรามาดูครับวันนี้เนี่ย ถ้าเราเองเนี่ยครับเป็นตำแหน่ง Sapphire เราสร้างให้ gen ที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับ ขึ้นตำแหน่ง Sapphire เหมือนกับเรา ถ้า gen หนึ่งของเราเป็น Sapphire บริษัทจะให้เราทันทีครับ สองเปอร์เซ็นต์ และถ้าเรานะครับขึ้นตำแหน่ง Ruby ของบริษัทได้ บริษัทว่า ให้เราไปสร้าง gen สองครับ ขึ้นตำแหน่ง Sapphire เหมือนกับเรา บริษัทจะให้เราอีกครับ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Emerald ครับ และเราไปพัฒนา gen ที่สามของเรา ให้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire บริษัทจะให้เราอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond ครับ แล้วเราไปพัฒนา gen ที่สี่ของเราครับ ให้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire บริษัทจะให้เราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี้ได้มาจากยอดขายภายใต้องค์กรของเราทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ จ่ายหนัก จ่ายเต็มมากๆครับ เรามาดูรายได้ข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อนี้เป็นรายได้ทางที่เจ็ด รายได้ที่เจ็ดเนี่ยเป็นกองทุนจากยอดขายทั่วโลกครับที่บริษัทจะแบ่งให้กับเรา ข้อนี้ครับเป็นข้อที่สุดยอดมากๆ เพราะวันนี้อย่างที่ผมบอกครับว่า OrganoGold เราเปิดมาเพียงแค่สี่ปีครับ ตอนนี้เรามียอดขายในแต่ละเดือนนะครับ มากกว่า สามพัน ล้านบาทไปแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าจ่ายให้อย่างไร กองทุนจากยอดขายทั่วโลกครับ เป็นอย่างนี้ครับ วันนี้ครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นครับว่าบริษัทเราเนี่ยเปิดมาทั้งหมดประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ยี่สิบแปดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ครับ ประเทศไหนมียอดขายมาก ประเทศไหนมียอดขายน้อยไม่สำคัญครับ แต่วันนี้บริษัทจะสรุปครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่ ยกตัวอย่างว่าวันนี้ปีเดือนนี้บริษัทมียอดขายอยู่ที่สี่ล้านบาท บริษัทเขาจะตัดมาทันทีครับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างเป็นเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท บริษัทเขาจะมาแบ่งให้พวกเราครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby ขึ้นไปครับ ตามสัดส่วนของบริษัท โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นรายได้ทั้งหมด เจ็ด ช่องทางของบริษัท Organo Gold เลยมีอีกหนึ่งกองทุนให้กับทุกท่านนะครับ เป็นรายได้ทางที่ แปด เขาเรียกว่า โอ จี Benz ครับ โอ จี Benz ของ Organo Gold เราเนี่ยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตำแหน่งแรกของบริษัทเลยครับ ก็คือตำแหน่ง Sapphire แล้วก็จ่ายขึ้นไปให้พวกเราเรื่อยๆครับ ถึง Family Lamborghini ก็สามารถรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับทั้งหมดที่ทุกท่านได้ฟังมาเนี่ยเป็นแผนการตลาดที่สุดยอดมากๆ เป็นแผนการตลาดที่จ่ายมากที่สุดในโลกเราตอนนี้แล้วครับ เพราะวันนี้เรามีตัวอย่างความสำเร็จให้เห็นแล้วนะครับ เราสามารถสร้างผู้จัดจำหน่ายเนี่ยที่มีรายได้สูงสุดของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับทุกท่านนะครับ ฟังข้อมูลวันนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าท่านใดนะครับสนใจ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะร่วมทำธุรกิจกับผม ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ผมตะวัน เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สาม สาม สอง สี่ เจ็ด ขอบคุณครับ